สวัสดีค่ะ วันนี้ KissMeCactus จะมาสอนวิธีการชำหน่อง่ายๆค่ะ จากต้นแม่สวยๆแบบนี้ ต้นนี้ชื่อโมนิก้าค่ะ ถ้าใครกลัวหนามที่มือนะคะ แนะนำให้ใช้ด้ามฟอร์เซปนะคะ แบบนี้ค่อยๆ งัดหน่อเขาออกมาจากต้นแม่เบาๆนะคะ นี่ง่ายมากเลยค่ะ อีกหน่อนึงนะคะ ค่อยๆงัดออกมาเลยค่ะ นี่ง่ายมากๆ ได้แล้วค่ะ นี่คือหน่อชุดแรกของโมนิก้าเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาฟอร์เซปคีบขนออกนะคะ น้ำยาที่เราใช้จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แต้มไปที่ตูดเขาเลยค่ะ เสร็จแล้วทิ้งแผลให้แห้งสนิทนะคะ แล้วเราก็เอามาจิ้มในพอร์ตที่เราจะชำหน่อ อย่าลืมเขียนป้ายชื่อไว้ด้วยนะคะ ทำแบบนี้รวมกันหลายๆหน่อ จะได้ประหยัดพื้นที่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชยน้ำกันค่ะ แค่นี้เองค่ะ ชำหน่อง่ายๆ